ย่างไก่สเต๊ะจ้ะเพื่อนๆวันนี้ วันนี้ทำไก่สเต๊ะกินกัน ดูสินี่ เสียบไม้ย่าง อันนี้ก็เผามะเขือ มะเขือเผา เดี๋ยวจะทำยำ ยำกินตอนกลางไปตอนเย็นดินเนอร์ อันนี้อันนี้ไก่สเต๊ะนี่อาหารกลางวัน ทำทีเดียวเลย เดี๋ยวเราเผาเสร็จ เราก็ไม่ต้องเปิดเตาสองรอบเนาะ นี่แพทจะย่างไปเรื่อยๆ ย่างให้มันสุกหน่อยไก่อะ เพราะถ้ามันไม่สุกนี่มันอันตรายนะไก่อะ ไม่กินไง เราก็เลยย่างให้มันสุกนิดนึงก่อน โอเคเพื่อนๆ เดี๋ยวเราไปเจอกันตอนสุกเลยดีกว่า สุกแล้วจ้ะครึ่งหนึ่งนี่ เหลืออีกครึ่งหนึ่งยังไม่สุกกำลังย่างอยู่ น่ากินไหมหอมมากเลยเพื่อนๆนี่ย่างหลังบ้านนะนี่อากาศหนาวหนาว เฮ้ยหนาวนี่ ย่างอยู่ที่สวนตามเคย สวนหลังบ้าน เรามาดูอีกอันหนึ่งดีกว่า ควันตุยตุยตุยเลย ควันตุยตุยนี่ดู โอเค สองร้อยกว่าจะสามร้อยละ กลับมาหน่อย กลับมาหน่อย กลับมาหน่อยนะจ๊ะคุณเพื่อนเฮ้ย อืม นี่ ยังไม่สุกดีหรอก ต้องไปอีกหน่อย มะเขือก็จะสุก ย่างมันทีเดียวพร้อมกันนั่นแหละ ง่ายดี ไม่ต้องเปิดเตาหลายรอบ มะเขือเราก็จะกินมะเขือเผา เดี๋ยวปิดอบไว้อีกสักพักนึงก่อนนี่มะเขือก็เริ่มสุกแล้วเห็นไหม นี่โอเค เดี๋ยวเราทำเสร็จแล้วก็จะคลีนเตาล้างเตาให้เรียบร้อย เดี๋ยวรอมา เรามาดูอีกทีนึง สุกเรียบร้อยแล้วจ้า ดูน่ากินสีสันเป็นไง ไก่สเต๊ะ ย่างสุกหน่อยนะ เพราะว่า อย่าไก่อยากให้ย่างให้สุกๆหน่อยไง กลัวมันไอ้นี่ โอเค เดี๋ยวเราไป เตรียมน้ำอาบแล้วก็เตรียมน้ำจิ้ม ตั้งโต๊ะอาหารกันเลย แล้วพร้อมแล้วนี่ตั้งโต๊ะแล้ว ไก่สเต๊ะ น้ำอาดมัน น้ำจิ้ม แล้วก็อันนี้ของเหลือเมื่อวานนี่ แกงเนื้อใส่มะเขือ ข้าวก็พร้อมแล้วเพื่อนๆ มากินข้าวกันเลยเพื่อนๆมา หิวแล้ว นี่ กินกันได้เลย โอ้ย
ผมตักแล้ว
ไหน หนูราดอย่างนั้นเลยเหรอ แม่กินอย่างนี้
มีใส่นี่เลย
กินใส่จานแม่ โอ้ น้ำจิ้มกำลังร้อนเลย จริงๆต้องกินรอให้มันเย็นก่อนน้ำจิ้มเลย
มันอร่อยตอนนี้มันร้อน Everything อร่อยตอนนี้มันร้อน
เหรอ เดี๋ยวก็จะกินอย่างนี้
ไม่ใช่อะไร
ใส่ไอ้ไม้มัน เอาจานแบบนี้ไหม อืม หยด อืมหยดเสร็จ ไอ้มันใส่พริกระวังพริกนะเควิน อืมมันเปื้อนเหรอ
There you go. Not, not happy.
เนาะ
Oh my god.
แม่ทำหกก็หนูทำหก
จำหก
เดี๋ยว นึกว่าแม่ทำหกแม่ทำหกได้ตอนไหน
เหมือนว่ามันตักเนี่ย
อืม
ว่ามันตักเนี่ย
เหรอ หากระดาษ กระดาษอยู่นี่ โอ้ หิวหิวหิว ไม่ว่างเลยไม่กินกับผัก
ทำไมแม่ไม่ใส่ผักอย่างนั้นเหรอ
อืม อืมเข้ากัน
โอเค
อืม อืม ต้องกินอย่างนี้ อ่าแกงมะเขือ จ้าเอาแกงมะเขือมา อืม อันนี้มา มันหยิบง่ายดีอ่ะ อันนี้มันหยิบง่าย จะได้กินกับแม่
Okay.
อืม ไก่เต๊ะ อืม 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 ข้าวไม่กินหรอกกินแต่ไก่เต๊ะเอาพอ อืม พริกอ่ะ
Yummy.
อืม
หนูว่าหนูเก็บมากินกันเลย
อืม อร่อย อืม
ใส่น้ำ
อืม กินกับผักเยอะ ไม่ถนัดใช่ไหมอืม คู่กันเนี้ยอืม โอ้กินข้าวสายวันนี้หิว กว่าจะย่างไก่เสร็จ ย่างไก่ทำน้ำจิ้มหุงข้าวไว้เนี่ย
ผักมาแล้ว
อืม ตักเหรอ ตักผักแบ่งมาเนี่ย ชอบกินหอม ชอบกินหอมหัวใหญ่ เอาหอมหัวใหญ่มา แก้เลี่ยน อืม กี่ไม้เนี่ยสี่สิบไม้ กินถึงคนละสิบไม้ไหม สี่สิบไม้
ครับอืม
รอแป๊บนึง กินแบบแม่
Eating the whole thing.
อืม
I want to one side.
อืม ต้องจิ้มอย่างนี้ จิ้มสเต๊ะมันต้องใส่จานแบนๆเนี่ย แล้วก็หมุน มันถึงจะเข้าเนื้อเข้าหนัง กินแตงกวาหน่อย อืม อืม อืมใช่ ชอบมาก โอ้
อร่อยเวอร์ ข้าวหมด
หืม
ข้าวหมด แมทไม่ได้แล้ว
น้องเอาข้าวไหมพี่ลาเอาข้าวไหม KEVIN เอาข้าวไหม
No.
ไม่เอาไหม เดี๋ยวเอาจานแบบนี้มาให้
โอเค
ตักข้าวให้เลย ทัพพีเดียวกันเนาะ กินไม่หมด มา น้ำจิ้มเนี่ย ตักอย่างนี้ใส่อย่างนี้แล้วก็หมุนหมุน นั่นแหละ ผักมา โอ้ว่าผักจะกินไม่หมดกินหมดแล้วนี่ เติมได้นะผัก เอาอีกก็ฮะ เจ็บฟันอ่ะ นี่เจ็บฟันอย่างเงี้ย วางไว้จานตัวเอง
อืม นี่นะ
อืม จิบโค้กหน่อย เลี่ยน เอาอะไรเค
ขายไม่ได้ค่ะ
ฟันดีละ มากินโค้กแล้วเลยเลย โทษที น้ำพริก เริ่มอิ่มแล้วเนี่ย
อือฮึ
เริ่มอยู่อยู่แล้ว
น้องมากินพี่กันเลย
ฮะ
น้องมากินพี่กันเลย
เริ่มอิ่ม อืม ไม้ห้า แปด สิบ สิบห้ายี่สิบ เหลือยี่สิบไม้ กินได้อีกมื้อ กินไปยี่สิบไม้เองเหรอสองสามคนกินไปยี่สิบไม้ อืม อืม ห้า สิบประมาณยี่สิบ
อืม
กินไปยี่สิบไม้แล้ว
นี่ นะ
ฮะ
นี่
ขยับโดนด้วย
นี่ นี่
อืม
How many?
อืม
อันนี้ how many?
ยี่สิบ
So
โอ้
many forty.
<laughs> ไม่กินข้าวก็อิ่มได้นะเนี่ย กินแต่ไก่ ข้าวไม่กิน
อิ่มละ
อืม
อิ่ม
อืม
ไม่ชอบ
อืม
อืม Flimsy.
อืม เกือบอิ่มแล้ว อีกไม้เดียวก็อิ่มอ่ะ อืม
อิ่มละ
อืม
อิ่มละ
อิ่มแล้วเหรอ KEVIN แม่ก็อิ่มแล้วเหมือนกัน อิ่มแล้วอิ่มแล้ว